เพชรบัวขาว ก.สุพรรณเชียหรือ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเป็นเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช่องจอมพลาซ่า
อยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ๋อมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพวกพี่ๆกับเพื่อนในค่าย
ก็คือช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หก ห้าสิบเก้าหกสิบ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับชัยนรินทร์
ครับ
ไม่เคยเจอกันแน่
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลยที่เจอกัน
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยหมัดต่อยหมัดเตะขา
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อย
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
บุรีรัมย์
วีเราวันนั้นเราเจอกับ
ธนดล
เป็นไงบ้าง
แพ้
พลาดแพ้เข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบห้า
ครับ
เข้าไปสอบน้ำหนักยัง
สอบครับ
ไปไงบ้าง
เกินอยู่จุดสี่ครับ
จุดสี่อ๋อเดี๋ยวเดินไปเดินมานี่กันนะเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ร่างกายเราวันนี้เป็นไง
ก็สมบูรณ์ดี
สมบูรณ์แข็งแรงเนาะ
ครับ
บาดเจ็บไม่มี
ไม่มีครับ
เรียกว่าวันนี้พร้อมแจ้งเกิดเลย
ครับ
คู่แรกด้วย
ครับ
อ่าเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบไฟต์ได้
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์และ เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจให้เต็มที่แน่นอนแจ้งเกิดครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้ต้องแจ้งเกิดแล้วนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม